ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสะเทือนขวัญคนกรุงเลยก็ว่าได้นะคะคือปกติ
ทำไม
ในเมืองเนี่ยเราจะเห็นเป็นตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าเนี่ยถูกติดตั้งอยู่ตามทางเท้าใช่ไหมคะ
ครับ
ตามความเข้าใจของเราก็เข้าใจว่ามันเป็นตู้ที่ติดตั้งจากพื้นดินแล้วก็สูงขึ้นมา แต่ที่ไหนได้อะ
ฮะ
มันมีแบบเป็นเจาะลงไปข้างล่างด้วย
มีช่องเนี่ย
มีช่องลงไปด้านล่างอีกประมาณสัก1 เมตร
ฮะ
แล้วคราวนี้วันดีคืนดีนะคะพนักงานกวาดถนนตู้นี้คือเราก็นึกว่ามันสูงขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็จบใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเอาตู้ออกอะข้างล่างอะมันจะถูกเจาะลงไปอีกอะค่ะ
เนี่ยนะตู้แบบนี้ใช่ไหม แต่ อ๋อ
แล้วคราวนี้พี่พนักงานกวาดถนนวันดีคืนดีไปกวาดถนนแล้วกลิ่นอะไรมันเหม็นเน่านะ
นี่แหละฮะช่องนี้แหละฮะ
ช่องนี้แหละช่องแคบๆนี่แหละ ปรากฏไปไปมาๆไปเปิดตู้ออกดูคุณผู้ชม
ฮะ
ไปพบว่ามีคนตายอยู่ข้างในอะใครจะไปคิดว่าจะมีคนลงไปในนั้นได้นะคะ
โอ้ ครับ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งค่ะใกล้แยกร่มเกล้าถนนร่มเกล้ากรุงเทพนี่แหละ ก็มันติดตั้งอยู่บนทางเท้านะคะเป็นตู้ควบคุมระบบไฟสัญญาณโทรศัพท์ทิ้งร้างไปแล้วล่ะผุพังไปแล้วค่ะไม่ได้ใช้งานและขนาดความกว้าง 45 เซนติเมตรยาว 90 เซนติเมตรสูง 100 เซนติเมตรแล้วก็ไม่มีฝาปิดนะคะ
นี่
คราวนี้พอลองชะโงกลงไปดูด้านล่างนะ ก็จะพบว่ามีช่องกว้างประมาณ 40 เซนติเมตรยาว 80 เซนติเมตรค่ะแล้วก็ลึกประมาณ
นี่
1 เมตร
แบบนี้ใช่ไหมฮะช่องนี้นะฮะ
เป็นช่องแบบนี้ใช่ค่ะก็คือเป็นช่องว่างใต้ฐานปูนนะคะ ปรากฏไปพบเป็นศพผู้ชายนอนหงายคุดคู้มือขวานี่กำสายไฟอยู่เลยนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นมากๆแล้วนะคะคละคลุ้งไปทั่วเลย
ครับ
ตรงหน้าตู้ไปพบนี่ค่ะเป็นขวดน้ำดื่มแล้วก็ที่เบลอๆนี่ก็คือเป็นขวดเหล้าขาวนะคะ
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงครับก็ต้องตัดไฟก่อนเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ พี่น้องกู้ชีพกู้ภัยนี่นะครับใช้เครื่องมือเนี่ยถอดตู้ออกก่อนฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือสกัดปูนด้วยนะครับนี่งานใหญ่เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็นำศพขึ้นมาพบว่าเป็นศพผู้ชายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินสภาพศพแน่นอนคุณผู้ชมผ่านมาหลายวันแล้วก็คือบวมขึ้นอืดครับในกระเป๋ากางเกงไปพบถุงยาเส้น ถุงกระดาษห่อยาเส้นรวมถึงไฟแช็กแล้วก็ยังมีแบงค์20นะฮะ20 บาทอีก1ใบ มือนะครับกำสายไฟ นะฮะมือที่กำสายไฟนี่นะครับดำเลยฮะ
ค่ะ โอ้
เข้าใจว่าน่าจะช็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
ไม่สามารถตรวจหาบาดแผลอย่างอื่นได้จากศพนะครับคาดว่าเสียชีวิตน่าจะประมาณสัก 2-3 วันได้แล้ว และภายในบ่อนี้คุณผู้ชมครับที่เขาลงไปอยู่นี่นะฮะยังไปพบถุงมือและรองเท้าแตะสีดำคาดว่าน่าจะเป็นของผู้เสียชีวิตล่ะครับ
ค่ะคราวนี้ก็สงสัยกันไปว่าเอ๊ะเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่าหรือว่าเขาเดินลงไปเองหรืออะไรยังไงไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะภาพจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่านะคะว่าก่อนหน้านี้คือผู้ชายคนนี้เขาเดินมาก่อนนะแล้วก็มาด้อมๆมองๆอยู่ตรงตู้ตรงนั้นเนี่ยหลายนาทีอยู่เหมือนกัน
นี่ ฮะ และ
ก่อนจะเปิดฝาออกมาแล้วก็ ค่อยๆหย่อนตัวลงไปอ่ะ
ปีนลงไปเองอะฮะ
ใช่เพราะช่องมันแคบมากค่ะ
ฮะ
เขาก็วางขวดน้ำวางขวดเหล้าขาวของเขาไว้ข้างตู้ตรงนั้นแล้วค่อยๆนั่นแหละค่ะหย่อนตัวลงไป ค่อยๆลงไปแบบนั้นน่ะก็เลยทำให้เห็นเลยว่าเอ๊ะแบบนี้ก็คงไม่ใช่ฆาตกรรมแล้วไหมเพราะว่าลงไปเองในจุดนั้นก็ไม่ได้มีใครอยู่ด้วยนะคะ
นี่ เพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือต้องบอกว่าไม่ได้พลัดตกลงไปอะไรแต่อย่างใดเป็นความพยายามลงไปเอง
แล้วเขาลงไปทำอะไรอะครับ
ลงไปทำอะไรนั่นสิคะ
นั่นคือคำถามเลยนะฮะคุณผู้ชม่
ใช คือคราวนี้ พอลงไปแล้วอ่ะปรากฏก็มันก็ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเขาขึ้นมาตอนไหนไงคะ
ก็เสียชีวิตอยู่ในนั้น
ก็ลงอยู่ในนั้นเลยนะคะ ไม่กลับขึ้นมาอีกอะค่ะสอบถามนางปนัดดานี่คนต้นเรื่องเลยท่านนี้เป็นพนักงานกวาดถนนสำนักงานเขตมีนบุรีนะคะก็บอกว่าช่วงเช้าเวลาประมาณ 6:40 น.กวาดใบไม้อยู่ค่ะกวาดขยะพวกใบไม้อยู่บนทางเท้าแยกร่มเกล้าได้กลิ่นเหม็นมากเอ๊ะ หรือว่าหมาตายหรือเปล่าอะไรยังไงเดินตามไปดูจากตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าค่ะซึ่งตู้นี้มันเก่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะโอ้โหพอเข้าไปตรวจสอบเท่านั้นนะคะ คือตอนแรกมองลงไปเห็นเป็นกางเกงก่อนกางเกงเอาไม่ใช่สุนัขไม่ใช่หมาแล้วเห็นกางเกงขาสั้นสีขาวอยู่นะคะ
ฮะ
มองเข้าไปอีกหน่อยเอาเห็นช่วงหัวเข่าแล้วไม่ได้การแล้วค่ะก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะคะมาตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
ฝ่ายมาถึงตรงแยกร่มเกล้าค่ะพอดีได้กลิ่นเหม็นก็เลยคิดว่าหมาก็เลยหาว่าเดี๋ยวจะได้เอาไปทิ้งที่อื่นทีนี้ว่าก็เลยจะงงหน้าเข้าไปมองในนั้นก็เอ้ามีอะไรตายอยู่ในนี้ทีนี้ก็มองไม่เห็นก็เอาแฟลชโทรศัพท์ส่องก็เห็นกางเกงขาสั้นก็เลยรู้ว่าเป็นคน ก็เลยโทรหาให้น้องชายกู้ภัยให้น้องโทรประสานงานให้
ทางด้านของผู้กำกับสน.มีนบุรีนะครับท่านพันตำรวจเอกกฤษก้อมน้อยนะฮะท่านก็สันนิษฐานบอกว่าหลังจากหย่อนตัวลงไปในตู้แล้วขึ้นมาไม่ได้ นะฮะก็เสียชีวิตอยู่ที่ ในท่อนี่แหละครับคุณผู้ชมแต่อีกเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตเช่นเดียวกันซึ่งทางตำรวจก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะครับแน่นอนก็ต้องมีการส่งศพไปชันสูตรนะฮะว่าเสียชีวิตด้วยเหตุใด
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมข่าวนี้อยู่นะฮะหลายคนก็สงสัยและมีคุณปีเตอร์ครับ
ค่ะ
ส่งข้อความมาค่อนข้างน่าสนใจบอกว่าแถวบ้านผมมาตู้พวกนี้ทางองค์การโทรศัพท์บอกว่าโดนขโมยตัดสายจนโทรศัพท์แถวนั้นใช้ไม่ได้ละ
อ๋อ
ต้องติดเป็น แบบอินเทอร์เน็ตแทน
อ๋อค่ะ
นะฮะอาจจะมีการพยายามจะขโมยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเราไม่รู้นะครับแต่คุณปีเตอร์ให้ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจ
ค่ะค่ะ ได้ยินมาบางกระแสข่าวเหมือนกันว่าเอ๊ะพยายามลงไปลักขโมยสายไฟหรือเปล่าอันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเห็นบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการเคลียร์ตู้ตรงนั้นออกแล้วก็ปรับให้เป็นทางเท้าให้คนสามารถใช้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะมันเก่าไม่ได้ใช้นานเป็น10
นะฮะ หรือเปล่า ครับ ครับผม
ปีแล้วด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง CH7 HD News